สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ดพอดแคสต์ อนุทิน สั่ง3กระทรวงเตรียมความพร้อมรับโควิดเป็นโรคประจำถิ่น รองนายกรัฐมนตรีอนุทิน สั่ง3กระทรวงสาธารณสุข คมนาคม ท่องเที่ยว ประสานหน่วยงานเกี่ยวข้อง เตรียมความพร้อมรับโควิดเป็นโรคประจำถิ่น รองรับฟื้นฟูเศรษฐกิจตามนโยบายนายกรัฐมนตรี เมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม 2565 นางสาวไตรศุลี ไตรสรณกุล รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี กล่าวว่านายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ได้ติดตามสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 พบว่าช่วง 2 สัปดาห์หลังเทศกาลสงกรานต์การแพร่ระบาดทรงตัวและผู้ติดเชื้อรายใหม่ลดลงโดยต่อเนื่อง ซึ่งเป็นสถานการณ์ที่สนับสนุนการเตรียมประเทศเข้าสู่การประกาศโควิด -19 เป็นโรคประจำถิ่นหรือ Endemic ทั้งนี้นายอนุทินในฐานะรองนายกรัฐมนตรีซึ่งกำกับดูแลกระทรวงสาธารณสุข กระทรวงคมนาคม และกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาได้มีข้อสั่งการให้หน่วยงานภายใต้3กระทรวงประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเตรียมการดำเนินงานวางแนวทางปฏิบัติตลอดจนการให้บริการประชาชนนักท่องเที่ยวเพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์เมื่อโควิด -19 เป็นโรคประจำถิ่น การเตรียมการสู่โรคประจำถิ่นขณะนี้ไม่ได้เกิดขึ้นในเฉพาะด้านของการแพทย์และสาธารณสุขแต่รองนายกรัฐมนตรีได้มอบหมายหน่วยงานภายใต้การดูแลทั้งคมนาคมและการท่องเที่ยวให้เตรียมการแนวปฏิบัติต่างๆให้พร้อมเพื่อให้การเดินหน้าฟื้นฟูเศรษฐกิจตามนโยบายของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมดำเนินไปได้อย่างต่อเนื่องและรอบด้าน นางสาวไตรศุลีกล่าว ในด้านของสาธารณสุขรองนายกรัฐมนตรีเน้นย้ำว่าการเข้าสู่โรคประจำถิ่นจะต้องดำเนินการควบคู่ไปกับการที่ประชาชนมีความรอบรู้ด้านสุขภาพเพื่อให้ใช้ชีวิตอยู่กับโควิดที่เป็นโรคประจำถิ่นได้รู้วิธีป้องกันและดูแลตัวเองให้ปลอดภัย อย่างไรก็ตามในพื้นที่ที่มีความพร้อมขณะนี้ได้เริ่มนำร่องเตรียมการบริหารโควิด -19 เป็นโรคประจำถิ่นหรือ Endemic Sandbox เช่นกรณีของกรุงเทพมหานครที่มีความพร้อมในหลายด้านทั้งจำนวนผู้ป่วยใหม่ที่ลดลงการฉีดวัคซีนครอบคลุมสูง กระทรวงสาธารณสุขก็ได้มีข้อแนะนำสำหรับการจัดการ Endemic Sandbox ในพื้นที่สำคัญ เช่นสวนสาธารณะที่มีคนจำนวนมาก ขนส่งสาธารณะ ตลอดจนกิจการที่มีความเสี่ยง โดยรวมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ยกระดับการผ่อนคลายอย่างค่อยเป็นค่อยไป เพื่อให้ประชาชนปรับตัวให้ได้ในช่วงเปลี่ยนผ่านไปอย่างราบรื่น ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Post Today อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ